สนับสนุนโดย ยาเกรกคู สมุนไพรจีนบำรุงร่างกายต้องยาเกรกคู หลังจากหนุ่มอ๊อฟศุภณัฐขอสาวธัญญ่าอาร์สยามเป็นแฟนอย่างเป็นทางการ เราไปอัปเดตความหวานของคู่นี้กันค่ะ ว่าจะหวานสนิทสนมกลมเกลียวกันมากกว่าเดิมหรือเปล่า งานนี้ต้องไปฟังจากปากสาวธัญญ่ากันค่ะ
ความสัมพันธ์นะคะก็ ถามว่าใกล้ชิดขึ้นไหมก็ใกล้ใกล้ชิดขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะว่าเขาก็จะชอบมากินข้าวบ้านหนูเพราะว่า <laughs> แม่หนูทำกับข้าวอร่อยอย่างเงี้ยเออเขาแบบถ้ามีงานมีอะไรผ่านมาทางนี้เขาก็จะมามากินข้าวด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่ก็จะแบบเป็นประเภทที่แบบว่าเออพอมีคนมากินข้าวบ้านก็จะขยันทำกับข้าวนิดนึงนะคะเขาก็เลยแบบเข้ากันได้ในเรื่องของการกินข้าวที่บ้านหนูนะคะ <laughs> ก็ ก็โอเคค่ะความสัมพันธ์ก็น่ารักดีนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ เหมือนแบบมีมีอาจจะมีแบบทะเลาะกันบ้างอาจจะมีแบบไม่เข้าใจกันบ้างเพราะว่ามันระยะเวลามันผ่านมาเนาะมันก็จะมีแบบในเรื่องของการเห็นข้อดีและข้อเสียของกันและกันมากขึ้นนะคะทุกคนก็เลยจะแบบอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะปรับเข้าหากันเยอะหน่อยถามว่าหวานเหมือนเดิมไหมช่วงนี้เราสองคนแบบทำงานอลังการมากนะคะเพราะว่าอย่างหนูเนาะเขาก็จะรู้ว่าหนูอะเป็นคนที่ขยันแล้วก็ ชอบทำงานตอนนี้คือเอาเสื้อผ้ามาขายนะคะแล้วก็ต้องเรียนรู้ในการขายเรียนรู้ในการทำเพจที่แบบเป็นธุรกิจมากขึ้นแล้วก็ ตัดคลิปทำคลิปทำอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เลยรู้สึกว่าความหวานของเราก็ ยังมีอยู่นะเวลาเจอกันแต่ถ้าไม่ได้เจอกันอย่างเงี้ยก็คือ แบบคุยกันแบบปกติไม่ค่อยได้คุยกันด้วยซ้ำเพราะว่า ช่วงเนี้ยคือเรามีช่อง AY Channel เราก็จะทำช่องกันเยอะหน่อยพอมาถ่ายคลิปด้วยกันเสร็จปุ๊บเขาก็จะอยู่กับการตัดคลิปหรือบางทีหนูว่างหนูก็จะเป็นคนตัดเขาว่างเขาไม่มีอะไรทำหนูก็จะให้เขาตัดเพราะฉะนั้นการตัดคลิปเนี่ยต้องใช้สมาธิมากๆก็ต่างคนต่างทำงานแบบไม่ลืมหูลืมตากันเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าก็จะมีพื้นที่หวานให้แฟนๆได้ดูเป็นพื้นที่สำหรับเราเลยนะคะเป็นพื้นที่สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่แบบว่าเออชื่นชอบในในในคู่ของเราอย่างเงี้ยก็จะเป็นพื้นที่อยู่ที่ช่อง AY Channel นะคะชื่อรายการลุงกับหนูฝากไปติดตามกันได้นะคะมีอีกมุมน่ารักน่ารักที่ทุกคนไม่เคยเห็นว่าธัญญาเป็นอย่างนี้ได้หรอโดนพี่ออฟแกล้ง อุ้มโยนลงน้ำคืออันเนี้ยมีดราม่านะคะทุกคนจะบอกว่ามีดราม่าที่โดนแกล้งแรงคือ เอฟ ซี หนูก็จะบอกว่าถนอมน้องหน่อยแรงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะบอกว่า เขา เอฟ ซี หนูเขาจะรู้ไงว่าหนูเป็นคนกลัวการโดดน้ำมากๆกลัวการตกลงน้ำอะไรเเงี้ยคือไม่ไม่ใช่กลัวน้ำนะแต่ไม่ชอบโดดแล้วก็ไม่ชอบแบบไม่ชอบการกระแทกน้ำเงี้ยอืมแล้วเขาก็เลยคิดว่าแรงไปแต่ที่จริงอะหนูว่าไม่ได้เจ็บมากหรอกมีน้ำเข้าจมูกนิดหน่อยก็คือเป็นการเล่นกันนะคะเป็นการเล่นกันแบบสนุกสนานหนูก็ไม่ได้แบบโกรธอะไรพี่เขานะคะก็ พอ <chuckles> ขึ้นมาก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เป็นการเล่นกันไม่มีอะไรนะคะ
สรุปตามนี้นะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ แค่เล่นสนุกกันเฉยๆ ไม่ดราม่านะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย